I'm here breaking my neck, looking over my shoulder. Stepped into your skin, got me tripping over myself.
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่วาตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้วาจะเซอร์ไพรส์คุณแม่โดยการซื้อบ้านให้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกเลยที่วาซื้อให้คุณแม่ ก็ใช้เวลาเตรียมงานไม่ถึงสองอาทิตย์อ่ะ คือเพิ่งจ่ายเงินเนี่ยประมาณวันที่สิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภา แล้ววันนี้นะคะวันที่สองมีนาก็มีเวลาแค่อาทิตย์กว่าๆเองในการเตรียมบ้าน ก็ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วทุกคนก็ต้องช่วยกันปิดเป็นความลับการเซอร์ไพรส์มันคืออะไรที่ยากสุดๆนะคะ เพราะว่าน้องชายคนกลางวะเนี่ยอยู่กับคุณแม่ เพราะฉะนั้นเขาต้องเจอคุณแม่ทุกวัน แล้วเขาต้องมาคอยตกแต่งบ้านข้างในด้วย เขาเป็น interior design ก็มีเวลาให้เขาแค่อาทิตย์เดียว ซึ่งซื้อของอะไรก็ไม่ค่อยจะทัน แล้ววาเองก็ถ่ายละครเกือบทุกวันนะคะ มีเวลาคือแบบหลังเลิกกองประมาณแบบห้าทุ่มอะไรเงี้ย ก็จะเข้ามาช่วยน้องยกของย้ายเตียงอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาดูกันค่ะว่าบ้านที่เราตั้งใจทำให้คุณแม่นะคะ วันนี้ คุณแม่เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะฟินขนาดไหนนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อต้าครับน้องคนเล็กสุดครับ
โอเค แผนครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เซอร์ไพรส์มากเลยครับไม่รู้มาก่อนเลยเพิ่งมารู้วันเนี้ยครับ
แล้วรู้สึกยังไงพอรู้แล้ว
ก็ตื่นเต้นนะครับได้อยู่บ้านใหม่
และนี่ก็คือบ้านของคุณแม่นะคะ ตอนนี้รถกำลังจะไปรับคุณแม่ แล้วก็มาดู react กันค่ะว่าพอเห็นบ้านแล้วแม่จะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย
อืม เราต้องออกไปที่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปสตูพร้อมกันค่ะ
นึกว่าไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างนี้ เห็นน้องวาบอกว่าแม่เดี๋ยววันที่สองมาถ่ายรูปด้วยกัน
ใช่
แม่ก็นึกว่าถ่ายรูปปกติ
แต่มีไทยอินนิดนึงแม่ ขายของ
ไม่ แม่บอกแล้วว่าแม่ไม่ไม่รับงาน
ขายผมอ่ะ
ขายของ แม่หรอกนะเขาอยากจะทำอะไรอย่างเป้าหมายเนี่ยตั้งปีเนี้ยเขาวางอะไรไว้มาให้แม่บ้างไหม
ก็เขาบอกปีนี้เขาจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่
เขาบอกแม่อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ก็ก็เลยเขาไม่อยากลงทุนทำอะไรปีเนี้ยใครชวนลงทุนเขาก็ไม่ลงทุน
อืม
แต่เราก็ก็มองว่าเราจะซื้อทำไมอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้
อืม
อืม ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยอะไรเยอะแยะเพื่อที่จะมีบ้านหลังหนึ่งอะ
อืมแม่ก็คิดอย่างนั้นแต่เขาก็อยากซื้อให้แม่หรือเปล่าหรือยังไง
เขาอยากทำให้แม่ แล้วน้องวามากี่โมงคะ
เอ่อ เดี๋ยววารอที่สตูเลยค่ะใช่
แม่ไม่อยากถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
แม่
แม่
แม่สวัสดีค่ะ
แม่มาจากไหน
มาจากสัมมกรค่ะ
แม่คะคุณแม่รู้เปล่าว่าวันนี้
ไม่
เรามีเซอร์ไพรส์แม่แม่รู้ไหม
มีเซอร์ไพรส์อุ๊ย
ไม่ทราบค่ะ
เหรอแม่รู้ไหมว่าลูกสาวแม่ซื้อบ้านใหม่
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเขาบอกเขาจะให้ของขวัญแม่
ไม่ทราบ
เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้น้องวาวาบอกคุณแม่ว่าอะไร
บอกว่าวันนี้มีถ่ายแบบเป็นคู่
มา
เออ
แม่ลูกเพราะ Product เขาเป็น Product สินค้าแบบแม่ลูกอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเขาร่วมกันโกหกกับแม่ด้วยเหรอ
ใช
ทำไมอ่ะเขาบอกแม่ว่า
่
แต่ว่าเซอร์ไพรส์ของวาวาคืออะไร
คือบ้านหลังนี้ค่ะเป็นของคุณนะคะ
เออ โอ้
เอกใจไหมว่าลูกสาวซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้
เสียใจเลยค่ะ
แต่เขาจะบอกแม่ว่ายังไงว่าจะบอกว่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย คือของแม่ ที่หนูเหนื่อยมาเนี่ยอันนี้แหละคือซื้อให้แม่ แม่รู้สึกยังไง
แม่อยากจะบอกลูกคือแม่ไม่อยากให้ลูกเหนื่อย
อืม
ไม่ได้อยากได้
เออ
ไม่อยากให้เหนื่อย
นี่แหละบ้านแม่ แม่เข้าไปเลย
อ๋อเหรอ โอ้ยโกหกแม่ทำไมเนี่ยสอง
ไปกันเลยสามคนแม่ลูก
ไม่เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปพร้อมกันเซอร์ไพรส์พร้อมกับคุณ
คนเนี่ย
เออ
แม่ไปด้วยเลยเนอะ
อ่ะ
อ่าให้คุณแม่ตัด
คุณวาวา มอบให้
ได้
ริบบิ้น
แม่ตัดริบบิ้น
ค่ะ ต้องมีการตัดริบบิ้นก่อนนะคะคุณประธาน
เลย นี่ท่านประธานค่ะเอาเลยค่ะคุณแม่ค่
เปิดกล่องเปิดกล่อง
เปิดกล่องนะคะเชิญค่ะคุณค่ะ
ะ
นี่
ก็บอกว่ารักแม่ก็อยากให้แม่อยู่สบายๆอยากให้ แม่มีความสุขมากขึ้นเหนื่อยน้อยลงอยากให้ ตื่นมาทุกวันมีความสุข
แค่นี้แม่ก็พอใจแล้วแค่มีลูกเป็นคนดี
โอ้
โอ้น่ารัก
ก็จากการเซอร์ไพรส์แม่ในรายการไปแล้วนะคะ คราวนี้มาดูกันแบบ private นิดนึงว่าบ้านเราเนี่ยที่ซื้อให้แม่แม่จะชอบไหมเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นส่วนของโต๊ะทานข้าวเป็นแบบ เอ่อไว้นั่งทานข้าวกันนะคะนี่ก็ ผ่านการตกแต่งเล็กน้อย และทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่อ่ะห้องครัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาดูแบบว่าสภาพดิบๆก่อนก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรนะคะ นี่ มา นี่แม่มาดูข้างหลังยังอ่ะแม่ยังไม่ได้ดูหลังบ้านใช่ไหม นี่ ตรงนี้ก็เอาไว้เครื่องซักผ้าได้เครื่องซักผ้าเอ่อแบรนด์ไหนอยาก tie-in นะคะตอนนี้ที่บ้านแม่ยังไม่มีเครื่องซักผ้าค่ะขายของเลย นี่ ก็เป็นครัวไทยเนาะยาวมาถึงตรงนี้ ซิงค์ล้างจานนี่ แล้วก็ต่อไปไปดู main หลักของบ้านเลยค่ะห้องนั่งเล่นที่มีการตกแต่งแล้วเล็กน้อยนะคะเพราะส่วนอื่นยังไม่ได้ตกแต่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่า คุณคะ นี่คือคุณนั่งทำอะไรอยู่คะ
อ่านั่งชิลครับ
เป็นไงบ้านใหม่บ้านใหม่ นี่คือห้องนั่งเล่นนะคะ living room ของเราอ่ะค่ะโซนนี้ก็คืออยากให้แม่มีพื้นที่ในการแบบว่าตอนกลางวันสามารถนั่งชิลได้มองเห็นวิวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สวนตอนนี้ยังโล่งอยู่แต่เดี๋ยวเราก็จะจัดสวนเหมือนกัน ไปดูไหมคะพื้นที่ของคุณ ตรงนี้ก็เป็นสวนน้อยๆของเรานะคะ ในอนาคตน่าจะสวยงามกว่านี้
หลังจากพาคุณแม่ทัวร์บ้านแล้วเป็นไงฮะ
เป็นไงคะแม่ ถูกใจไหม
ต้องถูกใจค่ะ
<laughs> ไม่มีทางเลือกเหรอ
<laughs> ไม่มีทางเลือก
อืมไม่เอาจริงๆชอบปะชอบบ้านไหม happy ไหม คือหนูว่าคิดมาให้ประมาณนึงว่าคือ ตรงอย่างน้อยอยู่ตรงเนี้ยแม่ไปทำงานก็ไม่เกินสิบนาที เพราะว่าอยู่ใกล้ออฟฟิศมาก แล้วก็อีกปีนึงเนี่ยรถไฟฟ้าเสร็จน้องนั่งจากหน้าปากซอยบ้านนะเพราะว่าสถานีอยู่หน้าปากซอยบ้านเลย ตรงไปโรงเรียนได้ถึงแบบหน้าโรงเรียนเลยอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าว่าแบบ อยากให้ทุกคนที่มาอยู่ในบ้านก็สะดวกสบายที่สุดอะไรเงี้ยแม่ไม่ต้องขับรถไกลน้องก็ไปโรงเรียนสะดวกป้าก็ไปทำงานแบบง่ายอะไรเงี้ย
หนูคิดว่าดีก็ดี
อืม ไม่แล้วจะบอกว่าอันนี้อาขายนิดนึงที่นอนอันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน่อย นี่ เป็นที่นอนที่ซื้อมาให้แม่โดยเฉพาะเพราะแม่ปวดหลังตลอดใช่ไหม เป็นที่นอนที่แพงมาก เจ็ดหมื่นกว่าบาท เอาไว้นอนเพื่อลดอาการปวดหลังโดยเฉพาะ นี่เป็นของ โลตัสเป็น Healthy Lifestyle ลองจับดูได้ อืม นี่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้ว่าใส่ใจแต่บ้านนะคะ หมอนอันนี้มันเป็นหมอนที่แบบ รองรับ ต้นคอ เพราะว่าแม่มีปัญหาเรื่องตกบันไดเมื่อปีที่แล้วนะคะ ต้นคอก็มีปัญหาทำให้แบบปวดหลังด้วยเป็นไมเกรนด้วย อันนี้มันจะเป็นหมอนที่เอาไว้รองรับการแบบ ทำให้ต้นคอเข้าถูกที่อะไรเงี้ยอ่ะลองนอนดูหน่อยไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาถึงจุดจุดนี้ ลองนอนนิดนึงอ่ะ
อืม
สบายไหม อืม อ่ะห้องน้ำห้องน้ำส่วนตัวของคุณเขานะคะ shower ทางนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเรียบร้อย พร้อมเข้าอยู่ คุณจะหิ้วกระเป๋ามาวันไหน ป้าบอกให้กำชับว่าห้ามเอาขยะมาเยอะ ป้าบอกว่าขนาดเอาแก้วเอ้กระปุกโปรตีนเขาไปทิ้ง ซึ่งเป็นกระปุกแบบกระปุกพลาสติกที่มันเก่ามากๆแล้วไปทิ้งอ่ะ ยังไปบ่นอ่ะ แล้วทุกอย่างไม่มีการทิ้งใดๆโซฟาเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ยังอยู่ตู้เสื้อผ้า ตอน หนูเกิดก็ยังอยู
เด็กๆก็ยังอยู่
่
เขาเป็นคน
ซึ่ง มาบ้านนี้ห้ามแล้ว เพราะว่าฝ้าเขาแบบ interior เขาจะทำให้บ้านสวยงาม เดี๋ยว อี พี ถัดๆไปอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านหลังนี้ด้วยว่าดีไซน์จะเป็นยังไงจากบ้านเปล่าๆที่มาแบบนี้ มี interior เข้ามาดีไซน์จะดูดีขนาดไหน อ่ะ อันนั้นให้เป็นส่วนของลูกชายคุณนะคะ อ่ะ เรามาดูห้องอื่นๆที่เขาจองกันไปแล้ว ให้ทายว่าห้องนี้เป็นของใคร
น่าจะของป้านะ
ใช่ใช่เขาเลือกห้องนี้ เขาบอกว่า เออ ถึงมันจะเล็กกว่าห้องนู้น แต่ว่ามันแบบเป็นส่วนตัว มีหน้าตรงหน้าต่างอะไรอยู่ตรงนี้ของเขา อ่ะ ไปดูห้องต้าค่ะ น้องชายคนเล็ก อืม ได้เตียง queen size ไปนะคะ เป็นห้องติดกับแม่ มีอะไรก็จะได้เรียกใช้กัน หรือคุณจะเปลี่ยนใจ คุณจะเอาห้องอื่นหรือเปล่า
ก็เตรียมเตียงซะขนาดนั้น
ไม่ย้ายได้ นี่เพิ่งมาย้ายกันเมื่อคืนก่อนหนูกลับจากเชียงใหม่ห้าทุ่ม
The sky turns gray against a fiery display of red and golden hues, like the day I felt for you.
ก็หลังจากที่พาแม่ดูบ้านคร่าวๆแล้ว
So
ก็
what will you do?
ยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ยังดีกว่านี้ได้อีก ยังจะทำให้ดีกว่านี้ได้อีกนะคะ
Here for you, won't you let
มารอดูกัน ใน อีพี หน้าค่ะว่า
I
บ้านหลังจากที่ตกแต่งแล้วจะเป็นยังไง ค่ะ
Don't you wanna get cozy with me? We'll dive into a reverie.